สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่มหาเศรษฐีทุกท่านค่ะ มาแล้วมาแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ พี่มหาเศรษฐีนะคะว่างๆก็เข้ามานะคะ ว่างเมื่อไหร่ก็เข้ามา มาดูตอนนี้หรือดูย้อนหลังก็ได้นะคะ เพื่อความสบายใจ นะคะ ก็เดี๋ยวครูแบ่งปันไว้ให้นะคะ วันนี้โฟกัสสิ่งใหม่ๆ ให้โชคดีบ่อยๆ เราจะทำกันยังไงเอ่ยนะคะ มาแบ่งปันนะคะ มีเวลาก็จะเข้ามาคุยกันนะ เข้ามาคุยกัน เข้ามาฝึกพลังจิตร่วมกันนะคะ เสียงดังชัดเจนดีไหมนะคะ เสียงดังชัดเจนดีไหม แจ้งครูมาด้วยนะคะ สัญญาณชัดเจนนะคะ สัญญาณชัดเจนดีไหม <laughs> พลังงานเป็นอย่างไรนะคะ ท่านใดว่างก็เข้ามานะคะ เดี๋ยวดูนะคะ วันนี้รถ มาผ่านที่นางรองเยอะมากค่ะนะคะ มาเลือกตั้งอบต.กัน <laughs> หรือเปล่า หรือว่าเขามารับเงินล้านกัน นะคะ ปิดเสียงไว้นิดนึงเนาะ วันนี้เราโฟกัสสิ่งใหม่ๆนะคะ โฟกัสสิ่งใหม่ๆให้โชคดีบ่อยๆ ทำไมเราต้องทำนะคะ ทำไมเราต้องทำ ทำไมเราต้องโฟกัสแล้วเราโฟกัสแล้วมันได้อะไร มันดีอะไร มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต มันทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงได้ไหมนะคะ ท่านใดที่กำลังอยู่บน อาจจะไปท่องเที่ยวทำบุญหรือว่า เดินทางไปไหนมาไหน หรือทำภารกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูย้อนหลังได้นะ ครูเป็นลักษณะที่ว่าเอาที่สบายใจ <laughs> เอาที่สบายใจนะ คือ ทุกวันเนี่ยค่ะ ทุกๆวันเนี่ยที่เราเวลาที่เราโปรแกรมจิต หรือเราโปรแกรมจิตในด้านดีด้านบวก หรือว่าสิ่งที่เราพูดนะคะ สิ่งที่เราพูดในทุกๆวันนี้แหละค่ะ มันจะเป็น เราจะรับและสัมผัสได้ถึงพลังงานว่าพลังงานนั้นมันจะเป็นพลังงานแห่งความโชคดี เป็นพลังงานในด้านบวก หรือเป็นพลังงานที่จะเสริมแรงบันดาลใจให้เรา หรือพลังงานเหล่านี้มันจะทำให้เรารู้สึก เขาเรียกอะไรอะเป็นลักษณะเหมือน อาจจะมีท้อบ้าง มีเหนื่อยบ้าง มีรู้สึกอะไรต่างๆนานาแหละนะ ครูก็เลยอยากจะบอกไว้ไงว่าการที่เราจะได้ป้อนข้อมูลอะไรก็แล้วแต่เข้าไปในเซลล์สมองของเรานะคะ ป้อนข้อมูลอะไรก็แล้วแต่เข้าไปในเซลล์สมองของเราแล้วไปฝังไว้กับจิตใต้สำนึกของเราอะ มันสำคัญ นะคะ มันสำคัญมากนะคะ ถ้าเรา เรียนรู้ที่จะโฟกัสสิ่งใหม่ๆ เข้าไปแทนที่สิ่งเดิมๆนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ย มีพลังที่จะโฟกัสไปในเป้าหมายหรืออนาคตข้างหน้า หรือในปัจจุบันหรืออนาคตข้างหน้าได้มากกว่าที่เราจะไปโฟกัสถึงอดีตเก่าๆนะคะ ที่ผ่านมา อดีตเก่าๆที่ผ่านมา หรือเป็นอดีตที่เราไม่ต้องการนั่นเองนะคะ หรือเราอาจจะไม่ต้องตามไปแก้ไขอดีต เพราะว่าอดีตที่มันผ่านมา มันอาจจะแก้ไขอะไรได้ไม่มาก แต่ณวันนี้ปัจจุบันนี้และอนาคตข้างหน้านี้นะคะ เราสามารถที่จะโฟกัสสิ่งใหม่ๆ แทนที่สิ่งเดิมๆได้ มันจะเป็นพลังงานอย่างหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ย รู้สึกที่จะจดจ่อไป ในเป้าหมายอื่น ในเป้าหมายอื่นที่ดีกว่า นะคะ นะคะ ตรงนี้นะสำคัญ เราโฟกัสสิ่งใหม่ๆ หรือเป้าหมายอื่น เป้าหมายอื่นแทนที่เรื่องเดิมๆ หรือเรื่องเก่าๆที่มันอยู่ในใจของเราหรือเรายังเคลียร์มันออกไม่ได้นะคะ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะคะ ตัวเราเองอาจจะทำไม่ได้ และอาจจะดึงตัวของเราเนี่ยเข้าไปอยู่กับเรื่องราวในอดีตเดิมๆนะคะ ครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่า เหมือนเราแบบ เหมือนดูวิดีโอที่มันเป็นเรื่องเศร้าๆเดิมๆ เรื่องเดิมๆ ถ้าเราโฟกัสไปดูละคร หรือไปสวดมนต์หรือไปทำบุญหรือไปทำอะไรต่างๆอ่ะที่มันเป็นอะไรที่มันดีกว่า มันเป็นสิ่งใหม่ๆที่มันท้าทายกว่า มันจะทำให้เราอ่ะสนุกแล้วก็พร้อมที่จะทำอะไรต่อไปได้ง่ายขึ้นนะคะ ดังนั้นเราไม่ต้องไปพะวงกับอดีตที่ผ่านมา แต่ให้เราโฟกัสไปข้างหน้าว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะทำยังไงกับตัวเรา แล้วเราอยากโชคดีบ่อยๆเรื่องอะไร ถ้าเราอยากโชคดีบ่อยๆเรื่องอะไร เราก็ต้องใส่ข้อมูลฝังชิปเข้าไปในสมองของเราในเซลล์สมองของเราเอาไปเก็บไว้ในคลังข้อมูลอันยิ่งใหญ่ของเราที่มีพลังงานมากๆ คือจิตใต้สำนึกของเรานั่นเองนะคะ เหมือนคำพูดหลายๆคำนะคะคำพูดหลายๆคำที่คนส่วนใหญ่คนทั่วไปชอบใช้คำพูดเหล่านี้ชอบเอาคำพูดเหล่านี้มาอยู่กับจิตตัวเองอยู่กับใจตัวเอง ซึ่งมันเป็นคำพูดในด้านลบ ถ้าเราอยากมีเงินเราจงพูดถึงเงินที่มีเข้ามาเงินที่มันเข้ามาในบัญชีของเรานะอย่าไปโฟกัสถึงอดีตนะคะโฟกัสถึงอดีตในเรื่องเงินต่างๆที่ในด้านลบนะคะแต่ให้โฟกัสถึงเงินที่เราจะทำยังไงให้เงินมันเข้ามาแล้วเราจะทำยังไงให้มีรายได้แล้วเราจะโฟกัสยังไงให้งานเราสำเร็จโฟกัสอย่างไรให้มีลูกค้ามาซื้อสินค้าของเราโฟกัสอย่างไรให้มีคนมาสนใจและ สนใจในผลิตภัณฑ์ของเรา หรือแบรนด์ของเรา หรือธุรกิจการงานของเรา หรือในงานที่เราทำนะคะ แล้วทำอย่างไรเราจะขายได้ ทำอย่างไร เราจะมีรายได้ขึ้นมานะคะ นี่คือสิ่งที่สำคัญมากกว่าที่เราจะไปโฟกัสนะคะ ที่เราจะไปโฟกัสแล้วก็ดึง ความโชคดีแบบนี้เข้ามาสู่ชีวิตของเราเรื่อยๆบ่อยๆ ก็อย่างที่ลูกศิษย์ถามอะครูขายทำยังไงถึงจะถูกลอตเตอรี่บ่อยๆนะคะ คุณก็ต้องลืมอดีตเดิมๆที่มันเป็นในด้านเรื่องลบๆอะ เกี่ยวกับเรื่องความโชคดีอะ เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภลอย ดังนั้นคุณต้องใส่ข้อมูลเข้าไปใหม่ว่าคุณจะได้เงินเข้ามาในช่องทางของโชคลาภลอยได้เข้ามาง่ายๆ เลขที่คุณซื้อเลขคุณได้มาเนี่ยจะเป็นเลขนำโชค จะเป็นเลขแห่งความโชคดีที่จะทำให้คุณได้เงินจากโชคลาภลอยเข้ามาได้ง่ายๆรหัสตัวเลขนี้ที่มา confirm คุณบ่อยๆเนี่ยเขาจะบอกความโชคดีอะไรคุณจักรวาลเนี่ยเขาจะบอกอะไรคุณจักรวาลเขาจะบอกว่ารักคุณหรือเกลียดคุณก็ให้คุณเลือกเอา ว่าตัวคุณเองอะรู้สึกอย่างไรนะคะรู้สึกอย่างไรกับตัวเองอยู่ในณขณะนั้น ฉันรักตัวเองฉันเป็นคนโชคดี ฉันมีความสุข ฉันเป็นคนโชคดีแบบง่ายๆปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับฉันตลอดเวลา ฉันทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จ ฉันมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือฉันเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญ ฉันเป็นบุคคลที่น่ายกย่องสรรเสริญ ฉันเป็นคนที่โชคดีเรื่องโชคลาภลอยบ่อยๆฉันเป็นคนที่ได้รับเงินแบบง่ายๆสบายๆเงินทำงานแทนฉันเงินรักฉันฉันรักเงินธุรกิจการงานของฉันรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ ก้าวหน้า นะคะมั่งคั่งร่ำรวยก็แล้วแต่ที่เราจะพูดไปอะนะคะฉันโชคดีแบบง่ายๆมีเศรษฐีผู้ใจบุญนำเงินนำทรัพย์มาให้ฉันใช้แบบง่ายๆฉันเป็นคนที่ ไอเดียของฉันทำให้ สร้างรายได้ให้กับ ครอบครัวของฉันหรือชีวิตของฉันชีวิตของฉันเปลี่ยนด้วยคำพูดที่เป็นคำพูดที่เชิงพลังบวกคำพูดดีๆที่พรั่งพรูออกมาจากตัวของฉันเองจากคำพูดจากวาจาของฉันเนี่ยจะศักดิ์สิทธิ์และมีพลัง ดังนั้นคุณก็ควรจะส่งพลังงานให้ตัวเองนะคะชาร์จพลังงานให้ตัวเองเพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาอยู่แล้วก็เพื่อที่จะฝังชิปข้อมูลต่างๆเนี่ยเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณนะคะให้มากที่สุด ในระดับจิตใต้สำนึกของเรานะคะ ถ้าเราอยากขายของได้เราก็ต้อง โฟกัสในสิ่งที่เราต้องการ ถ้าเราอยากมีเงินเข้ามาเราก็ต้องโฟกัสถึงเงินที่เข้ามาทุกช่องทางและทุกรูปแบบ ในคำพูดด้านบวกบวกด้านดีๆ นะคะในคำพูดด้านบวกบวกด้านดีๆเราจะไม่ใช้คำพูดของพลังงานลบนะคะมาไว้กับจิตของเราเราควรจะเคลียร์ออกการเคลียร์ออกได้ง่ายที่สุดนะคะก็คือไม่ต้องไปจดจ่ออยู่กับอดีตที่มันผ่านมาหรือจดจ่อกับ สิ่งที่มันทำให้เรารู้สึกท้อนะคะแต่ให้โฟกัสและจดจ่ออยู่กับเป้าหมายที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นและมันสำเร็จ แล้วก็จดจ่ออยู่กับเป้าหมายของเรา ให้ได้มากที่สุดให้ได้มากพอ นะคะ นะเพราะว่าสิ่งแวดล้อมนะคะก็จะมีอิทธิพลกับเราเหมือนกันสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นคนนะคะเป็นแวดล้อมไปด้วยสถานการณ์อื่นๆทุกอย่างที่อยู่แวดล้อมของเราที่อยู่แวดล้อมตัวเรานะคะที่อยู่แวดล้อมตัวเรามีอิทธิพลสำหรับเรา แต่เราจะต้องสร้างเกราะนะคะสร้างเกราะคุ้มครองตัวเองคุ้มกันตัวเองให้ตัวเองอยู่ในแดนบวกนะคะให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในแดนบวกแล้วก็ให้ตัวเองเนี่ยประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองต้องการทำนะคะเพราะว่าอิทธิพลต่างๆที่อยู่รอบข้างคุณถ้าคุณไปรับอิทธิพลของเขามาความรู้สึกนึกคิดของเขามามันก็จะทำให้พลังงานของคุณ นะคะแทนที่จะสูงขึ้นมันก็อาจจะเลื่อนลงมาอยู่ระดับกลางหรืออาจจะลงต่ำไปกว่านั้นเราก็ต้องรักษาระดับนะคะรักษาระดับความรู้สึกของเรามีเกราะ นะคะมีเกราะกัน กำแพงกั้นไว้เลยว่าเราจะต้องอยู่ในแดนบวกแดนสวรรค์แล้วก็เป็นกลุ่ม ที่เป็นพลังงานบวกนะคะเป็นพลังงานในด้านบวก เหมือนเวลาในเฟซหรือในอะไรก็แล้วแต่คนที่เขาชอบส่งข้อความที่เป็นข้อความด้านลบมาให้เราหรือข้อความด้านลบที่มันแชร์กันเข้ามาเนี่ยนะคะ นะ เราต้องเลือกแล้วค่ะว่าเราจะยังคบเขาต่ออยู่ไหมหรือเราจะปล่อยให้เขาเนี่ยส่งพลังงานแบบนี้มาให้เราบ่อยๆนะคะเพราะว่าคำพูดบางคำพูดที่เราไปอ่านเจอหรือรับมานะคะที่เราเห็นทุกวันเนี่ย มันก็จะเป็นคำพูดที่มัน เหมือนคุณได้อ่านมันไปแล้วอ่ะมันเข้าสมองคุณไปแล้วแล้วมันจำอยู่ใต้ในจิตใต้สำนึกของคุณแล้วอ่ะนะคะแต่เมื่อไหร่เมื่อคุณเปลี่ยนการโฟกัสของคุณอ่ะไปอยู่ในคำพูดบวกๆไปอยู่ในคำพูดบวกๆไปอยู่ในประโยคด้านบวกไปอยู่ในหัวข้อที่บวกๆหรือไปอยู่ในพลังงานด้านบวกหรือจะไปอยู่ใน อะไรที่มันเป็นพลังงานบวกอะ ข้อความดีๆเข้าใจคำนี้ไหมคะว่าข้อความดีๆข้อความดีๆที่ผู้อ่านรู้สึกดี มีพลังมากขึ้น กับข้อความที่อ่านแล้วมีรู้สึก แบบมีพลังและหมดพลัง นะคะมันมีว่าเราจะโฟกัสแบบไหนดังนั้นการโฟกัสของเราเนี่ยเราต้องเลือกเหมือนกันว่าเราจะโฟกัสสิ่งใหม่ๆสิ่งใหม่ๆหรือสิ่งเดิมๆที่ดีนะคะถ้าเราโฟกัสในสิ่งเดิมๆที่เป็นเป้าหมายของเราก็ต้องเป็นโฟกัสในด้านของพลังงานบวกคำพูดบวกๆข้อความดีๆถ้าเราจะโฟกัสสิ่งใหม่ๆเราก็เอาโฟกัสสิ่งใหม่ๆแทนที่ลงไป ในพลังงานด้านลบที่เคยอยู่ นะคะ แล้วชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนไปอย่างน่ามหัศจรรย์ใจแล้วสิ่งที่คุณตั้งใจทำก็จะสำเร็จได้ง่ายขึ้น นะคะอันนี้ก็คือเหมือนเวลาที่เราเจอเหตุการณ์อะไรเนี่ยพอเราโฟกัสในเรื่องใหม่หรือเราคิดในเรื่องที่ เขาเรียกอะไรการเปลี่ยนแปลงบางอย่างของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันอาจจะทำให้อะไรอะไรบางอย่างเนี่ย มันทำให้เราได้ประสบการณ์หรือมันทำให้เราเนี่ยเกิดความโชคดี มาอีกช่องทางหนึ่งในอนาคตข้างหน้าค่ะ นะคะการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่มันกดดันเราอ่ะมันอาจจะทำให้เรารู้สึก ได้รับความสำเร็จอะไรบางอย่าง อีกอย่างหนึ่งคือพยายามจะมองให้มองการมองโลกในแง่ดีก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าอย่างน้อยใจเราก็เป็นสุข แต่ว่าตัวเราเองก็ต้องมีเกราะคุ้มกันตัวเองคือเวลาเรามองคนเนี่ย ตัวครูสัมผัสได้ตัวครูสัมผัสได้ว่าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าของครูหรือคนที่กำลังคุยกับครูอยู่เนี่ย เขาเป็นพลังงานในรูปแบบไหนที่เขากำลังส่งข้อความของเขามาครูจะสัมผัสได้และรู้สึกได้เพราะว่าข้อความที่เขาส่งเข้ามาเนี่ยมันจะแสดงถึงตัวเขาเองนั้นอยู่ในภาวะอะไรอยู่ 2หรืออาจจะส่งมาด้วยความไม่ตั้งใจแต่มันก็เป็นความรู้สึกลึกๆข้างใน ที่มันกำลังจะบอกอะไรเราอยู่ว่าเรารู้สึกยังไงนะขณะนี้นะคะเรารู้สึกยังไงนะขณะนี้นะคะแล้ว การที่เราส่งพลังงานดีๆไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสถานการณ์ด้านจริง แต่เราต้องการเปลี่ยนชีวิตของเราให้เป็นสถานการณ์ในด้านที่ดีขึ้นดีขึ้น เราก็โฟกัสสิ่งใหม่ๆที่มันเป็นพลังงานด้านบวกแทนนะคะเราก็ส่งแต่พลังงานด้านดีด้านบวกมาแล้วคุณก็จะได้รับพลังงานด้านดีด้านบวกกลับไปเหมือนกัน แต่เมื่อคุณเอาเรื่องราวต่างๆในชีวิตของคุณในอดีตของคุณมาเล่าให้คนนี้ฟังคนนี้ฟังเป็น10คน20คน100คน วันทั้งวันคุณจะอยู่แต่กับอดีตคุณจะไม่มีวันได้เกิดใหม่หรือคุณจะไม่มีวันที่ จะได้ไปเจอสิ่งใหม่ๆหรือได้ไปเจอชีวิตที่เกิดความโชคดีได้บ่อยๆเลย อันนี้ครูขอฝากไว้นะเพราะว่า ครูอยากจะบอกว่า ในขณะที่เรากำลังมีความสุขอยู่แล้วมันมีพลังงานแบบนี้เข้ามามาเล่าอะไรก็ไม่รู้แทนที่ตัวเองเนี่ยจะประสบผลสำเร็จก็มาเล่าแต่เรื่องเดิมๆนะคะครูก็จะแนะนำเลยว่าให้เลิกพูดเรื่องเดิมๆให้โฟกัสสิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วก็ไปสวดมนต์แล้วก็ไปฝึกพลังจิตไปเปลี่ยนตัวเองใหม่ไปเปลี่ยนความคิดตัวเองใหม่ นะคะ เรียนรู้ให้มากขึ้นคุยกับจิตตัวเองให้มากขึ้นนะอยู่กับตัวเองอยู่กับตัวเองให้มากขึ้น อยู่กับตัวเองให้มากขึ้นเพราะบางทีคนรอบข้างหรือทุก สถานการณ์ที่อยู่รอบตัวเรามีอิทธิพลสำหรับเรา แต่ตัวเราก็ต้องหนักแน่นแล้วก็มีเกราะคุ้มกันตัวเองว่าตัวเองอ่ะ จะ ป้องกันพลังงานแบบไหนที่ไม่ให้เข้าสู่ตัวเองได้นะคะ เดี๋ยวช่วงต้นเดือนเนี่ยช่วงวันที่3 4 5 6เนี่ยครูก็ต้องเดินทางไปท่องเที่ยวทำบุญนะไปให้รางวัลชีวิตกับตัวเองแล้วก็จะไปโคชชิ่ง คอร์ส VIP ของครูด้วยนะคะที่กาญจนบุรีก็อาจจะ วางแผนไว้ว่าอาจจะหนึ่งก็คืออาจจะ ถ้ามีเวลาพอก็อาจจะเข้า อุทัยธานี ไปที่ วัดท่าซุงเนาะแต่ถ้ามีโอกาสที่มีเวลาพอนะก็จะได้ไปที่วัดที่นั่นไปทำบุญที่นั่นแล้วก็จะมาพักอยู่ที่อยุธยาอีกที่หนึ่งเพราะว่า เป็นคนที่ชอบนะคะชอบ ไปที่อยุธยา มันจะมีสถานโบราณเยอะแล้วครูชอบไปชาร์จพลังงานชอบไปสวดมนต์นะคะชอบไปสวดมนต์ภพภูมิที่นั่นนะคะภพภูมิที่นั่นให้กับบรรพบุรุษของเราให้กับ พื้นแผ่นดิน นะคะรู้สึกสำนึกรู้คุณเขาอะที่ เขาให้เรามีที่ดินและพื้นดินอยู่บนโลกใบนี้ หรือว่ารู้สึกสำนึกรู้คุณอะที่เรามีโอกาสที่ได้เกิดเป็นคนไทยเรามีโอกาสที่ได้อยู่ในพื้นแผ่นดินไทยนะคะครูก็ชอบไปสวดมนต์ที่นั่นนะชอบไปสวดมนต์ที่อยุธยาแล้วก็อยากจะไปไหว้พระไหว้อะไรคือชอบไปวัดชอบไปทำบุญนะคะชอบไปท่องเที่ยวชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะทุกครั้งที่ครูเดินทางเวลาที่ตั้งใจว่าจะไปท่องเที่ยวกับครอบครัวไปท่องเที่ยวทำบุญที่ไหนครูก็จะแจ้งลูกศิษย์ไว้ว่าครูจะไปที่นั่นที่นี่นะคะถ้าใครเขาสนใจเรียนเนี่ยสมัครเรียนเข้ามาครูทุกอย่างพร้อมครูถึงจะเดินทางนะคะคือทุกคนคือนะทุกคนพร้อมทุกคนพร้อมทั้งตัวผู้สอนและตัวผู้รับพร้อมครูถึงจะเดินทางนะคะอันนี้ก็คือเราได้จูน ตรงกันแล้วทุกคนโอเคนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะช่วงนี้ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ย โฟกัส เรื่องของความโชคดีโฟกัสในสิ่งที่เราปรารถนายิ้มอารมณ์ดีมีความสุขนะคะยิ้มอารมณ์ดีมีความสุขแล้ววันหนึ่งคุณจะสัมผัสได้เองว่าสิ่งที่คุณบอกรักตัวเองทุกวันขอบคุณตัวเองทุกวันบอกรักเงินบอกรัก คนรอบข้างนะคะบอกรักคนรอบข้างที่คุณรู้สึกว่า คนรอบข้างเนี่ยเขา มีบุญคุณอะไรกับคุณบ้างถ้าคุณรู้สึกนะคะถ้าคุณรู้สึกและสำนึกรู้คุณคนนะคะ สำนึกรู้สึกรู้คุณ ทุกๆคนที่เกี่ยวข้องกับเราอะเราจะมีความสุข นะคะพ่อกับแม่รู้สึกสำนึกรู้คุณพ่อกับแม่รู้สึกสำนึกรู้คุณคนที่เขาดีกับเรา เราจะมีความสุขรู้สึกขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้เรา ได้มีอาหารกินอาหารทุกๆวันนี้ทุกมื้อที่เราได้กิน ได้มีเงินไปร่วมบุญได้มีเงินเติมน้ำมัน พาครอบครัวไปท่องเที่ยวนะคะนะเราต้องรู้สึกสำนึก รู้สึกว่า ถ้าเราทำเป้าหมายเราสำเร็จ เราจะมีอะไรหลายๆอย่างเลยมาเติมเต็มชีวิตของเราอะให้มันมีความสุข แล้วก็อยู่อย่างมีความสุขนะคะแม้ณวันนี้นะคะแม้ณวันนี้ สิ่งที่เราได้มาสิ่งที่เราหามาได้ก็จงภูมิใจว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็โฟกัสต่อเติม เติมเต็มนะคะเติมเต็มไปเรื่อยๆ ให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นให้มันขยายมากขึ้นนะคะโฟกัสสิ่งเล็กๆให้ขยายให้เติบโตให้ก้าวหน้าแล้วให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้นมากขึ้นแล้วคุณก็จะมีความสุขเอง นะคะ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ว่า ให้คิดเรื่องใหม่ๆถ้าคิดเรื่องเก่าๆก็เป็นเรื่องที่ดี เป้าหมายเดิมๆที่เราตั้งใจว่าจะให้สำเร็จก็คือเป็นด้านดีถ้าอยากโฟกัสในสิ่งใหม่ๆ ก็คือมอง สิ่งใหม่ๆแทนที่อดีตเดิมๆในด้านลบนะคะนะแล้วเราก็จะมีความสุขเองนะขอบคุณมากนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายวันนี้มากับความมากับสีม่วงนะ <laughs> สีม่วงแวบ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 นะมีความสุข <laughs> อยากให้ทุกคนเนี่ยมีสีสัน ทุกๆวันเนี่ยมีความเป็นสีสันในชีวิตอะมีสีสันในชีวิตมีความสุข happy นะคะ happy อยู่กับสิ่งที่มันมีความสุขแล้วคุณก็จะรู้สึกมีความสุขและสนุกไปกับมันนะคะ นะบ๊ายบาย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 เศรษฐีเงินล้านร่ำรวยร่ำรวยค่ะ